โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport นะครับแล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอาคลึงเน้นทีมเดียวเนี่ยพี่จะเลือกเกมเช้าวันพรุ่งนี้นะครับเวลา 6 โมงครึ่งเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐนิวยอร์กซิตี้อันดับ 10 จะเปิดบ้านเจอกับแอตแลนตายูไนเต็ดอันดับ 13 นะครับนิวยอร์กเนี่ย25 แต้มจากการชนะ 7 เสมอ 4 แพ้ 6 เกมล่าสุดบุกเสมอแนชวิลล์มา 2-2 นะครับปาสกาลยันเส้นกุนซือครับก็มีผู้เล่นการหลักอย่างเตียโกมาตินกับจัสตินฮาร์คคุมเกมรับตรงกลางอาเดียนโอนิลกับแม็กซิมิเลียนโมราเลสนะครับ3แนวรุกนำโดยฮันเนสวูฟครับแนวรุกจาก ชาวออสเตรียนะที่แล้วยิง 2 ลูกมีอักเซลโอเยดาของหน้าเป็นอลอนโซมาติเนสนะครับกองหน้าชาวคอสตาริกาครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับแอตแลนตายูไนเต็ดมี 17 แต้มจากการชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 8 เกมล่าสุดบุกแพ้นิวยอร์กเรดบูล 0-2 นะครับรอนนี่เดลล่ากุนซือชาวนอร์เวย์ครับก็มีเดรักวิลเลียมคุมเกมรับตรงกลางมีอเล็กเซมิรันชุกนะครับเคยเล่นในยุโรปครับแนวรุกนำโดยมิเกลอามิรอนอดีตนักเตะนิวคาสเซิลนะครับมีซาบาโอยานิเซ่กองหน้าเป็นเอมิเนลเลเต้หัวหอกชาวไอรีโคสต์ครับเจอกันนัดแรกแอตแลนตาเปิดบ้านชนะ 4-3 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองนิวยอร์กซิตี้เป็นต่อแน่ครับแม่แต่ว่าจริงภาพรวมไม่ได้หนีกันมากนะครับแอตแลนตาจะว่าไปก็มีตัวเก๋าอย่างอัลเมรอนมีอเล็กเซมิรันชุกประสบการณ์ในยุโรปมีอยู่แล้วนะครับเกมแบบนี้นิวยอร์กก็ไม่ถึงกับชัวร์กับการเล่นในบ้านนะครับหน้าวัดใจแอตแลนตายูไนเต็ดครับพี่เจนมองว่ามีโอกาสมีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในเช้าวันพรุ่งนี้นะครับให้เชียร์แอตแลนตายูไนเต็ดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้าวันพรุ่งนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย